ร่วมเปิดศึกโดย เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mister Slim
ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เสียแฟนให้ป๋าคือราศี
ไม่พี่ไม่ตอบพี่เพชรจ้าใครตอบพี่เพชรจ้า
ราศี พฤษภครับ
รักกันแต่ดูแลกันไม่ได้ แล้วจะรักไปเพื่ออะไร แฟนแปลว่าได้พบคบหา ดูใจรู้ใจเรียนรู้ แล้วใครเล่าในห้วงเวลามีนาเมษาจะเสียแฟนเสียคนรัก และโดยเฉพาะเสียให้คนมีเงินถุงเงินถัง จะเป็นป๋าป๋าหนุ่มป๋าทอมหรือป๋าอะไรก็ตามทีมีโอกาสทั้งนั้นถ้าคุณเกิดในราศีนี้ครับถ้าราศีพฤษภมีดาวเสาร์ โคจรเล็งชะตาแล้วก็เลื่อนมาเป็นมรณะ แต่ดาวแฟนที่ครับคือดาวคนที่คบคบหา กับโคจรเป็นวินาศควบคุมไม่ได้ ดังนั้นชาวราศีพฤษภหากไม่ดูแลคนรักจุกจิกจู้จี้เรื่องมากขี้บ่นแถมไม่ดูแล นะครับรับรอง แฟนตะเลิดเปิดเปิงไปกับใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจ ว่าดวงชะตาที่เป็นไปตามการฟันธงของผมรักเลขานิเทศนี้มิใช่คำสาปคำแช่งใดๆ อย่าคิดไปอย่างนั้น แต่เป็นเรื่องราวที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภต้องดูแลหัวใจตัวเองให้ดี ดูแลคนรักให้ดี ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ความผูกพันจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ความรักของเราเป็นหนึ่งเดียวคือรักกันเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เสียแฟนให้ป๋าได้แก่ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ
คนที่เล่าคือล่าสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ล่าสุดไม่เหลือฮะ
แล้ววันหนึ่งก็ไปกับเหมือนป๋าป๋านี่เลยใช่ไหม
ก็ก็ตอนนี้ก็ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรหาใหม่
ร้องไห้ไหม
อะไรนะฮะ
ร้องไห้
ต้องบอกว่าเสียศูนย์
เสียศูนย์
ชีวิตเสียศูนย์เลยไปพักหนึ่งเลยคือเรื่องนี้ผมเก็บคนเดียวรู้ครอบครัวก็ยังแบบรู้นิดๆหน่อยๆเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยเขียนเพลงได้เพลงหนึ่งชื่อเพลงเจ็บเป็นนะครับลองไปหาฟังใน YouTube ดู
เห็นบอกว่า
ตอนนี้จะกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับชมพู่ด้วย
ใช่ครับเราจัดทัวร์
ใครไปมั่งใครจัด
เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวกับฟ้าวเฟี้ยวสองพี่น้องจัดทัวร์แล้วผมไปคุยมาก็เลยเฮ้ย อิมอิมจะไปญี่ปุ่นเฮ้ยผมก็ไปญี่ปุ่นมาหลายรอบ
แล้วใครจะไปด้วยมีใครซื้อทัวร์ยังคุณเหรอ
มีมีซื้อมาสองคนครึ่งแล้วค่ะ
สองคน
ชมพู่ด้วยฮะครั้งนี้เราแบบเหมือนไปเที่ยวไม่ได้อยากธุรกิจเลยอยากไปเที่ยวชิวๆกับเพื่อน
มีคนไปมีคนซื้อทัวร์มาเยอะยังครับ
ตอนนี้มีคนซื้อทัวร์มาแล้ว
ถึงสองคนไหม
สองบัสสองบัส
เท่าไหร่
บัสเหรอ
สองบัส
เฮ้ยโอเคหมายถึงว่าอย่างนี้แต่แต่ไปน้องอิมสนุกมากนะฮะเราก็ไปแต่งชุดญี่ปุ่นกันลูกค้าก็มาอิมก็มา ตลกมากลูกค้าก็ขำ
เสียงมันอะอิมเนอร์อิมอิมอิมเนอร์มาถึงแล้วเนอร์
อิมเนอร์อิมเนอร์กินขาปูกา สนุกมากจริงๆนู่นไปเล่น
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
เดี๋ยวมี entertain แล้วก็มีแบบมีเล่นมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย
ชาวราศีพฤษภไม่ต้องกลัวนะคะในเรื่องไปอยู่กับป๋าเป็นเรื่องเล็กข้อนี้นะคะตอบถูกทุกคนเลยยกเว้นชมพู่คนเดียว แต่จับธงนะคะมีอยู่ห้าคนค่ะพี่บอลครูลิลี่อาร์ตพี่ม้าแล้วก็พลากุ้งค่ะจับธง และนี่คือรอบเงินขวัญถุงนะคะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance ค่ะอ่ะเชิญค่ะเชิญทุกท่านค่ะ
เชิญครูครับเรเล่ครับจับ หนึ่งสอง ผ้ากุ้งครับ
จนได้จนได้
สองอาทิตย์เลย
อ้าวเพราะฉะนั้นพี่ภาคกุ้งนะคะรับเงินขวัญถุงเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส สี่ จี Advance ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะอันนี้เป็นสมทบทุนเก็บไว้เวลาเราไปหลงที่ญี่ปุ่นแล้วจะได้กลับถูกเออเออ
ไม่จ้างหมานำทางก็ได้
ตาบอด
จ้างหมานำทางผูกเอาไว้ให้มันลากไป
มีอันนึงครูขาบ้านพุทธมนทายังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
นี่ถ้าใครอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะ
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อกันนะ
ที่บ้านพุทธมนทา ทำมานานละทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ ถ้าใครอยากใช้สถานที่หรืออยากไปแค่ตัวนะคะก็จะมีคอร์สทั้งปีแล้วก็มีจะมีพระอาจารย์วนกันมาสอนอาหารที่พักอร่อยมาก
พี่แหม่มพูดดีทุกอย่างเลยฮะ
ค่ะ
แต่ถามนิดนึงครับอันนี้บ้านใครครับเนี่ย
บ้านเขา
บ้านเขาเขาแต่เขาไม่ยอมพูด
เราเคยเราเคยไปใช้เราเคยไปใช้
ไม่ถ้าเกิดเป็นของ
ร่มรื่นร่มรื่น
ไม่พูดหรอกของตัวเองแล้วมันจะเขินอาย แต่เรื่องชาวบ้านอ่ะดิฉันถนัด
พี่ลิลลี่พี่ลิลลี่พี่ลิลลี่ครับ
ฉันถามคำหนึ่ง
ว่า
ฉันถามคำหนึ่ง
ว่าว่า
นี่ทำบุญแล้วเหรอ
ทำแล้วนะพี่พี่พี่ออน ถ้าหนูไม่ทำอ่ะหนูฆ่าคนแล้วนะ
อ่ะถ้างั้นมีอีกหนึ่งที่นะคะถ้าหากทุกคนอยากจะใช้บ้านพุทธมณฑาของครูลิลลี่นะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราสิบสองท่านสิบสองราศี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาแล้ว
อ้าวกลับมาพบกันใหม่กับรายการศึกสิบสองราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันเช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวแม่นที่สุดเช็คก่อนใครสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้